ครับกำลังใกล้ถึงหน้างานแล้วครับนี่ตอนนี้กำลัง ถึงหน้างานแล้วจะลง ถ่ายรายรายละเอียดหน่อยเมื่อเช้านี้เอาน้ำมันไปส่ง ไปรื้อป่าอยู่โน่น ตรงนี้จะทำ เซเว่นนะในตรงนี้เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้ ตรงนี้ มาครับ นมต่ำเนี่ยนี่ นมต่ำรถดำต่ำรถดำบ่ โจหาลาคุ้มหนางานเลย เอา เอาต้องแล้วอย่างรวดเร็วฝ่าเอาเงินเนาะ เดี๋ยวเขาลงกัน โอ้ ไงกรุ๊ป มากับหนุ่มตั้ม เอาถอยถอย จวดจาดจวดจาด ก่อนโจหาลาคุ้ม หางานเลย ครับ ตรงนี้ผม บดอัดให้แน่นนะครับเนี่ยโอ้ยจังไรกันแน่นดินแข็งดีครับ ดินโค้งดีเอา ตรงนี้จะทำเซเว่นครับนี่เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้ย แน่นติ๊ก จวด โอ้จวดจัดเลย โอ้ ไปไหนมืออื่นได้ได้เครื่องบ่มืออื่น
นะ
เครื่องได้เนาะ
อาจจะเครื่องยนต์รถหลายคัน
อ่า มันสิบกว่าคันหมดมันที
แต่ว่าบ่รู้ว่าเฮียหลีเราเท่าใดแต่ว่า
ของเราหกแม่เนาะรถเรา
แต่ว่านี่ผมเติมผมเติมรถเรา
หกรถเฮาก็หกเจ็ดคันกันสิบกว่าคัน
เราตอนเห็นเราเข้ามาอยู่แล้วว่า รถเราประมาณห้าคันระหว่างสิแหม
เนี่ยรถเรามีหกคันเนี่ยทั้งหมด
แต่เราว่าที่แรกว่าสิมาหมดทุกคันว่าห้าคันว่าสิเราเว้าอยู่เนาะ
เนี่ยเออ
เราเขามาหาผมก็บ่รู้ว่ารถเราจะคัน
เนี่ยเรามาเบิ่งอยู่บ่
แม่นแล้วเขามาเบิ่งแล้วมา
ระวางไหนบ่
แล้วว่าเอาระดับตัวเงินตัวเทิงนั่นล่ะระหว่างที่ก็ได้ว่ามันต้องซองกองกันสักไข่แล้วว่าซองวันนี้บ่ความบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวผมไปจังซองที่หลังก็ได้
อ่า
ก็มีผู้หนึงนึงมาถามเด้
อ่า ว่าไหน
ผู้ชายกับผู้หญิงมาถามว่า ไอ้เสียบทตอนใดว่าบทตาบทหยังนั้นผู้หนึงหนุ่มๆเด้
อ่า
ก็ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นผู้ใดนะ
เออเจ้าของที่มันบ่เขาก็บดเด้
เพิ่นว่าว่าสิสร้างเซเว่นแต่ว่าเพิ่นอยากให้รถมาบดหม้องนี้มันตอนใดสิบดเพิ่นถามแหม
เออ
มันก็ได้ว่าก็สิถมดินแล้วพุ่นล่ะเราสิตมนี่มันสิแม่นบ่บ่ได้ว่าสิดันไล่ไล่ไล่
เออแน่นแน่นสบาย แน่น
บ่ได้ว่าแต่รถดำย่ำนี่ก็แม่นเพราะหยังครับผมว่า
เออแน่นแน่นแน่นมาตรฐาน
เรามาถามมาอยู่นะเราก็เลยว่า
เออเพราะว่าเล่นห้องสิไล่ไปพุ่นไล่ไล่ไปพุ่น แน่นสบาย ตรงนี้ครับจะทำเซเว่นโอ้ยถมเม็ดเซเว่น แนนติ๊ก ทหารพันไซแอลออนมาแล้วโอ้ย เป็นตนายช่วงนี้งานเหมาครับงานเหมา ทหารพันไซแอลออนนี่นี่ แอลออนจวดจาดจวดจาด เอา ถอยเข้าไป นี่ถมร่วมกับเฮลีครับเนี่ยโอ้ย เอาแม่ดำดำ เนี่ยโอ้ยนี่ครับ ดำถ้าสมมติว่าเป็นดำโชคชัย ถ้าสองลาวดำดีครับ สามลาวนี่มัน ฉี่ข้าดาก บ่บ่ได้เรื่องเลยถ้าใครจะซื้อรถดำนะครับต้องซื้อสองลาวพอ สามลาว ดำฝาท้ายมันจะอยู่ ประมาณเมตร เมตร ยี่สิบเนี่ยหรือเมตรกว่าๆเนี่ยมันจะดำฉี่ขดาก ถ้าดำ ฝาดำเล็กๆมันก็จะ ดำ ง่ายตอนนี้ผมว่าจะเอามาทำรถพ่วงไม่ได้ทำรถพ่วง ได้ฉี่ขดากเลย เนี่ยซ้ำๆนี่ดำจวดจาดจวดจาดหายเปียงหายเปียงเลย อันนี้มันเป็นดำ เล็ก ว้ายมาดำไก่แถวนอผู้เบา ผม ผมกับทีมงานเฮียหลีครับผมด้วยกันครับ งานมาจอยกันครับกับเฮียหลีเนี่ยว้าย ว่าโอ้ รถหลายเลยถนนเส้นนี้ เข้าตลาดคำไฮเนี่ย เข้าบันทิฐานเนี่ย เฮียหลีมาแล้วเนี่ยโอ้ยรถเฮียหลีเลยเนี่ย สายแข็งครับสายแข็งเฮียหลี บริษัทเฮียหลีเนี่ย เอา ผมร่วมกันหจก.นามศรีรุ่งเรือง ถอยจวดจาดจวดจาด ไปอีก โอ้ ได้ยักเที่ยวแล้ว
เอาบ่อดินบ่ครับ
ได้ยักเที่ยวบ่นี่ บ่นี่ได้ยักเที่ยว
บ่อดินของ
เอาร่วมร่วมร่วมเที่ยวหมดทุกเที่ยวบ่คือจังได
ร่วมร่วมหมด
ถ้าถ้ารวมเที่ยวผมเจ็ดเที่ยวนี้ครับ
ร่วมร่วมหมด ร่วมร่วมหมดร่วมเที่ยวเก็บเที่ยวนี้บ่
เจ็ด
ครับ แต่ว่าเอาเอาดินบ่ออ่านี่ห้าเที่ยวครับ
เออโอเคโอเค
งานนี้บ่ เจ็ดเจ็ดเที่ยว
โอ้ รถ เฮียหลีครับเฮียหลี กับหจกนามศรีรุ่งเรืองไงโอ้ โอ้แดด เมโคโย หนุ่มเตมาแล้วโอ้มันคือใส่ แน่นนิ่งติ่งแค่นอหนุ่มเตเนี่ย ใส่แน่นนิ่งติ่งเลยวิโรจน์จัดหนักให้ตัวนี้ไหม หนุ่มเตผู้เบาเต เตขาล็อกเนาะ หนุ่มเต้ครับหนุ่มเต้ขาล็อกเนี่ย เฮียหลีครับรถ ทีมงานเฮียหลีเนี่ยโอ้ คนถอยจวดจัดจวดจัด ลำโชคชัยเหมือนกันครับเนี่ยโชคชัย บริษัทเฮียหลี ขั้นนี้ได้ถามมึงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแต่เดี๋ยวเบิ่งหมายเลข
มึงทะเบียนแล้วด้วย เฮียหลีเฮียหลี ทีมงานเฮียหลีบริษัทเฮียหลีครับ เทียนนงเถอะโอ้ เป็นไหน จวดจัด
ถามแล้วถามแล้ว
ถามแล้วมันบ่
ถามแล้ว คันนี้ได้หา แต่ว่าแลน
สวเสมครับนี่สวเสมโอ้ สายแข็ง สายแข็งเถอะ เอา ที่ถมดินนะครับเนี่ย ปลูกสลัดนะครับเนี่ยปลูกสลัดกับ ผักโอ้ผัก ออร์แกนิกดิโอ้ ตรงที่อยู่ที่ถมดินนะครับเนี่ยปลูกผัก สลัด เพียบ ตรงนี้ปลูกสลัดนะครับเนี่ย โอ้มาตรฐานตรงนี้จะทำเซเว่นตรงฝั่งหนึ่งก็ที่เจ้าเดียวกันนี่แหละปลูกสลัด ตรงนี้ก็กำลังถมอยู่ เร่งลงมืออยู่